เจเตอร์เฟสถอยแล้ว
ดาวตัวเอ
ก่อแตก
หลังมึงมาได้
ไอ้ที่นี่ก่อแตก
ดาวถอย
อีกตัวนี้ตัวนี้ที่เจ็บ
ดาวสาม ดาว ดาว
ไล่เลยไล่เลย อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง มันอ้อมมันอ้อม สวย
พี่ลงมาแล้วพี่มันลงมาโอ้โห พี่แบ็คสโมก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  พี่มันตามหลังพี่ไปแบบสิบตัวพี่
Stay on me, stay on me.
ดาวสอง
ตายแล้วจะตายแล้ว
มีคนมีคิวทอง
Forty-five seconds. Reloading. Oscar Mike, I'm spotted. Putting lead down range.
มันลงไปข้างล่าง อ้อมพี่หน้าพี่หน้าพี่
ตั้งตั้งตั้ง
เฮ้ยอย่าอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไป
จะดาวแล้ว
ไหนนี่ไงมาแล้วไงน้องแม็กเนี่ย
ตาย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 ตีนี้หมดตีนี้หมด มาแล้วมาแล้วข้างหน้า ก็แตกก็แตก ดาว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 
มันราคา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 
หน้ากูหน้ากู
ผมอยู่กับอยู่
ตายเลยตายเลย
ก็แตกก็แตก
ก็แตก ตาย
สวย
หมด
วู้เกมดีว่ะไอสัตว์
ในบ้านในบ้านในบ้านที่เราอยู่ไอ้แม็กถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
ไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทันแต่เนียนอยู่เนียนอยู่
เอามา
แตกก็แตกแตกเลย
เนียนไปเนียนไปเนียนไป เอ๋บนหลังคา
ไปสร้างเลย สร้างแล้ว
เอ๋บนหลังคาบนหลังคา
ดาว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 
อ่ะมันดีมันดี
ก่อแตกแล้ว
หน้ากูหน้ากู ดาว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 ตัวเดียวตัวเดียว
มันราคา
ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
ต้องหมอต้องหมอตัวเดียวตัวเดียว หมอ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 ไม่ดี
ตาย วู้
เวทเวทลอง
<laughs>
ขึ้นไปข้างบนกลับขึ้นไป
มันมีคน
กลับขึ้นไปข้างบน
กดแตกกดทองแตกแล้ว
แตกตัวนั้น
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตรงนี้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 
ไม่มีลูกตรงนี้ไม่มีลูกวัดสันสวยเออ
โอ้โหเที่ยวเอง โอ้ย
ดาวตัว
ตายตายวัดสันวัดสันจะตายแล้ว
หลังมีคนไอ้นั่นโดนมา
มันมาเข้ามันเข้ามาท่อแม็กแม็กดักหน้าปาก
ดัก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 แม็กแม็ก
ดาว
มังกรทองมังกรทองมังกรทอง
ตัวนั้นอยู่นู้น พี่กำลังตามไปช่วยพี่กำลังตามไปช่วย ที่เติร์ดนั่นเนี่ย ปั๊มปั๊มชิวปั๊มชิวปั๊มชิวด่วนๆเลยปั๊มชิวด่วนๆเลย
สวย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ถอยถอยมาถอยมาเปลี่ยนเกาะเปลี่ยนเกาะ
ขอแดงอ่ะ
มาแล้ว
เปิดนี้แล้ว
หมอก็แตก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ปั๊มเกาะแป๊บปั๊มเกาะแป๊บ
ต้องมันทุบกันนะไม่ได้เปิดปะ
หมอก็แตก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ดาวสอง ดาวสองแล้วดาวสองแล้ว แต่แม็กซ่ากว่า
ตรงล่างตรงนี้เจ็บเนี่ยตรงนั้น
ตายตาย
สวย
สวย
ตายตาย
หมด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 
ที่เติร์ดที่เติร์ดจริง
เหลือสามตีนะหาหาที่แอบก่อน
โอ้โหแม็กแปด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 โดนเลยแปดแปดแปดโดนเลยฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ยุงไหนเว้ยยุงไหนยุงไหน
จำแผ่นมาแล้ว
เดี๋ยวพี่เฟดหนีนะ
เราวิ่งเลยใกล้แล้วหลัง
ไม่ทันแล้วอ่ะ ไป
อ๋อไอ้เหี้ย
ไปมังกรทอง ตีหนึ่ง อีกตีไม่มาไอ้เหี้ย